ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม ตอนนี้ห้วยราชครับมารายงานตัวครับผมไปยังลาน โอ้ยบักม่วงเหี่ยว บักม่วงเหี่ยว พี่น้องครับ มา วันนี้คำปั่นสิผ้ามา ไอ หาป่าครับผม นี่นี่บ่อนี่ละปีที่แล้วครับ พี่น้อง เพิ่นบอกว่าอยากกินปลามาหา นี่บ่อหนึ่งครับผม ปีที่แล้วนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ บอกได้เลยว่าคือบ่อปลาคอใหญ่ครับผม เออ สระหน่วยนี่ปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง บอกให้ ว่าเลยบ่ ห่วยแม่แน่บ่เนาะ <laughs> พูดว่านกลางๆกูเด้อ ปีกายนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผมเอาไปต้ม เดี๋ยวสิต้มกินกับตำบักหุ่งครับมื้อนี้อยากกินตำบักหุ่งกับต้มปลา มา ตัวใหญ่ๆครับผมต้มแซ่บๆ ผู้ผมพูดตัวมันเคยมีปลาเหมือนกันทั้งหมดนะ ฮะ โอ้ยแม่แน่บ่เนาะบัดนี้ กลับไปทั้งพูนอีกแล้ว หมอนี่ก็บ่คักเนาะ เห็นบ่อันน่ะงาแม่นพูขึ้นมาโฟอยู่หั่นบ่แม่นหยังนั่นบ่แม่นไอ้งาไผบ่ แต่ ว่าไหนถึงติล่ะ ไปแล้วครับผมไปแล้ว ว่าไงข้ามป่าน อาจมาแหเดียวให้รู้ แหเดียวแหเดียวรู้ผลเลย โอ้ยวานแหกับบ่แตก เอาแต่ความหมานใส่ แน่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  <laughs> ยางเบิ่งก่อนพี่บ่ โอ้งาใหม่ตัวนั้นมู่มันถืองาใหม่แล้วบ่เรียบร้อย เรียบร้อย เอาขึ้นก่อนเลยเดี๋ยวจังเอาลงไหม ฮะ สงสัยต้องได้ลงไปซอยครับผม เอานะคือว่าน้ำลึกน้ำซ้ำนั่นนะ อ้าว น้ำบ่ลึกครับผม พี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปซอยครับมันสิน่าได้กินครับผมพี่น้องติดตามครับผมมา ว่าจะลงไปซอยครับผมเพิ่นบอกว่าอย่าฟ้าวเพิ่นอยากโซ่ผู้เดียวครับ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวขอโซ่ผู้เดียว มาติดตามครับ สิมานส่ำใดครับผม ตะเกาบ่พลาดนะ ว่าหมานพ่อใหญ่คำปั่นบ่พลาดนะครับตะเกา เออบัดตะไมนี่บุ ยังได บัววานสิหมด สู้บ่ ฮะ ห่วย คือบ่น้อบ้านนี่ความหมานคือบ่น้อ พอแล้ววะ ห่วย นอกเฮียสิได้มันบ่ แม่นแนวบ่น้อมื้อนี้น้อพี่น้อง มามามามันมานครับมันมาน โอ้เหลี่ยมภาพๆเลยครับ โมเมนต์พ้นหัวลานนะครับเพราะยังครับบัดโมเมนต์คนหัวลานครับผม ผมมองนั่นมันบ่ขึ้นซื่อๆ <laughs> หมดน้ำเนี่ย ฮ้อนหน้าผากวะฮ้อนต่างเว้ย อยากมุดน้ำฮ้อนก็ได้ บ่สู้เลยบ่อยู่นี่ สงสัยบ่มุม ได้ลงน้ำเหรอครับ มือนั้นนี่ผู้เดียวเลยครับผมสู้ผู้เดียวเลยมือนั้นอยู่บ่อเพิ่นหุ่น ยังล่ะ พอแล้ว ไหนล่ะ คือนิ่งแท้หันว่าพอ โอ้จังใดก็ต้องลงครับผมได้บ่ได้ก็ต้องลงน้ำครับ ฮ้อนพี่น้อง เหี่ยวหน่อยมันยางเลยตอนอู้มุดแล้วครับผม มุด มุดแล้ว บูดขึ้นมาเพียงใด เส นี่ต้มบ่มื้อนี่
กำปลาสองมือเลยนี่
กำป่าสองมือ หมายความว่าจังได
ทั้งนี้ปลาดุกทั้งนี้ปลาข้อ ปลาปลาดุกนะ
จับป่าสองมือเอ้ยคำมันอยู่ในแหอยู่ปล่อยตัวนึงก็ได้ เอาปลาคอนั่นไว้ปลาดุก พันๆไว้ก็ได้ตัว หมุนๆก็อยู่แล้วปลาดุกนั่น โอ้พี่น้องสิได้ต้มแล้วครับผม แซ่บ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 
ผมก็จับตายได้ตัวนี้
ปลาคอ ตัวน้อย โอ้ยจับตายเลยครับตัวใหญ่ตายเลยเอาเลยเอาเลยนั่นนั่นมาแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยลงไปยังเอาตัวเป็น <laughs> หันตัวแรกนี่จับตายเลยเอาแล้วครับผม ห้องท้องไว้แล้วนี่ เอาจังไดนี่ หมุนไว้เลยค่ะมันตายแล้วนั่น ไงทำได ว้าว
ยังอยู่ในแหอีกนะ
ยังมีอีกนะ ห่วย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 หมาอยู่ตัวนี้ ฮะ หมาอยู่ตัวนี้หมาอยู่ตัวนี้โอ้ว่าธรรมดาครับ เอาไปใส่ล่ะ เออเดี๋ยวขึ้นอยู่ไปเลย ตายไป อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอ้ย ใส่ครับผมปลา นู่นขึ้นมาทางนี้ใส่ โอ้ พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เออ ผมปลาคอสดน้ำครับผมกับตำหมูหุ้งมือนี่ ได้แล้วได้แล้วได้แนวกินแล้วครับโอ้ บนหน่อยนะครับนี่เบิ่งเอา อื้อ โหดหมานครับ พี่น้อง ยังกระบอกมาใส่ โอ้ อุ้ย โอ้หลุดหลุดมือหลุดมือ โอ้เพิ่นว่ามีอีกดิข้างในมัน ข้างในมีอีกนะครับ ใส่หยังไว้ ใส่ถุงนี่บ่ เออใส่ถุงก็ใส่ครับ มาได้แล้วตัวแรกครับผม อือนี่ ไป โอ้ ยุกเข่าท้องห้อง <laughs> อีกกระตือห้องบ่ รอบเมืองตัวสองเพื่อนบอกว่ามีตัวที่สองครับผม
มันอยู่ทั่วเนาะวัน วันบ่แตกยังได้อีกเนาะ
มันมันป่ามันหลายบ่ทันได้หวานกินจักเที่ยบ่ <laughs> เพิ่นเลยฟุก <laughs> พ่ออีกแล้วบ่ ฮ้อนฮ้อนดิอยากลงน้ำดิอยู่นี่ อยากให้ลากน้ำบ่นี่ มาลากเนาะ <laughs> ฮ้อนนะครับผมอยากลงน้ำเอามุดอีกแล้ว มุดอีกแล้ว ปูดปาดขึ้นมา โชว์ เส ได้ละ หมุนลงไปอีกแล้ว โอ้ยหมุดซื้อๆกับหมดเว้ย วายหมุดเอาป่าแม่นตัวนี้ ฮ้อนแดด เดี๋ยวสิลงไปลากน้ำครับผม เอาตัวนี้ไงครับเอาตัวใหญ่กว่านี้ครับผม ปลายังหัน เอาใช้ว่าปลาดุก มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับผมตัวที่สอง ฮะ โมใหญ่บ่ตัวนี้ โยนมา อื้อ ไหนล่ะโอ้ ปนครับผม โอ้มีผักสมผักขมขมเด้แกงพี่น้อง ผมว่าแสบแท้เลยว่ะ เอา ไปตัวที่สองครับอยู่ข้างล่างมีอีกนี่ปลาดุกเพิ่นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอปลาดุกครับผมรอปลาดุกรอปลาดุกรอปลาดุก เอ๊ะปลาดุกบ่วันนี้ แหเดียวคือหมานแท้วานแหกับบ่แตกนี่แต่ว่าหมานครับ เอาไหน มา ขึ้นมาข้างบนก่อนบ่
จับ
จับ
มันนะ
มาจับแหจับป่ามันจิตดิ่นใส่มือเลย ฮะ ยังไปสุดสุดมือแล้ว โอ้จุลักจุเล่แต่เนาะโอ้ป่ามันดินบ่ โอ้ถืออยู่จอมคักเนาะ
จอมแล้วเนาะตรงนี้นะ
ออกยากตัวบัดนี้ออกถืออยู่จอมพุ่น ไปตัวใหญ่มาปลดออกแล้ว
อืม
ปนแสบๆครับผม แค่เดียว สามตัวเลยครับมันมานะครับ <laughs> พันไว้เนี้ยเออเดี๋ยวจะพันไว้หรอก ไปอีกแล้วครับผม บอกว่าฮ้อนฮ้อนอยากลงน้ำน้ำอยากลากบ่ให้ เพื่อนบอกว่าขอวันจากบาทจากรอบครับ ว่าเพิ่นมั่นใจในความหมานของเพิ่นครับผม บ่จำเป็นต้องลากเพิ่นว่า แต่ผมก็ฮ้อนฮ้อนอยากลงครับ โอ้ สงสัยต้องลงไปน้ำแล้วครับไปงุ่มซอยครับผมบ่ไหวฮ้อนอีหลีครับพี่น้อง นี่มาถาว่าให้บ่หมานก่อนจังสิมาลากมันโอ้ยผู้หนึงก็ฮ้อนเนาะ เอามามาเร็วๆ ฮ้อนแล้วดินี่ ฮ้อนแห้งพร้อม ไหนล่ะ เตรียมยัง มาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเอาหมานบ่ มันสิหมานบ่ข้าวนี่ โอ้ย บ้านบ่แตกบ้านนี่ ยางอ้อมหมดเลย ยางไอ้ดึงยางให้มันกว้างเลย ห่อนครับผมพี่น้องบ่ไหวดอก ผมต้องลงไปน้ำแล้วครับ บ่ไหวแล้วครับห่อนพี่น้องห่อน เดี๋ยว ลงไปมาเล่นน้ำลงก่อนครับบ่ได้ดอก ห่อนอีหลี ไปนี่เลยครับ ลอยไปนี่แหละฮ้อน นี่น้ำบ่นี่ ไม่มีไหลบ่นี่ เยอะ โอ้น้ำก็เย็นแท้บ้านนี่ ลงมาเย็นเลยบ้านนี่โอ้เจ้าคือเป็นยังล่ะ โอ้ผู้นึงมาผู้นึงขึ้นนี่บ้านนี่ อยู่ข้างบนห้อนลงมาผู้ข้างล่างบอกว่าหนาว โอ้สบายเย็นอีหลีเนาะ ข้างบนก็ห้อนแต่สัน โอ้ย โอ้ย แต่อยู่ตรงไหน โอ้ โอ้ยคือแข็งเลย ที่ใจน้ำแข็งวะ โอ้เย็นเลยวะ รู้สึกว่ามันลงถังน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่าโมแน่ดิ โมแน่ ตีนปล่อยมันเข้าไปโหลด เนาะ โอ้เย็นมองนี่ อืม ไปได้จังไหนปลาบ่ดึกบ่ดักเลย <laughs> โอ้มาเลยบาทนี่ ธรรมดามันสู้หน่อยเนาะ จากไหนนี่ปลาถึง อืม ต้องลาบ่ท่านมัน เดี๋ยวเดี๋ยว มาไม่ เห็นเลยนะ เอ๊ะ นี่นะ นี่ ต้องมอง เออครับผมเลย โอ้บึ้มบ้ากัน ตีไปว่าได้ว่าได้ ว่าไปเลย อืม เอ้าหมดแล้วครับผม น้องกล้องเห็นมั้ง อะไรหรอวะ ไงวะ
ใหญ่อยู่
เออหมุนหมุนไว้เจ้าเจ้าคอยจับไง เอาเจ้าหมุนปาก หมุนหมุนนี่หมุนไว้สิบอกบอกอย่าหมุนกันก็จะบอกฟังฟังอย่าหมุนกันนี่หมุนว่างว่างว่าง ว่าง
จับกำไว้มันจะ
นี่หมุนปากหมุนนี่สิเลยนี่
โอ้เดี๋ยวจะขาดนะ
ฮะ
จะขาด จะขาดด้วย
อย่ามันขาดอีกครับผมพี่น้อง
โอ้ เหขาด
<laughs> อีกตัวนี้แหละครับผม
นั่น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 แหขาด
หมุนหลายๆรอบที่สุด เดี๋ยวแก้สันโอ้ ขึ้นได้บ่หรอวะคือสั้นเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ติดโซ่เนี่ย ถึงไงดีครับ เอา ทำทำกันเลยเมื่อกี้นี่ ขึ้นมาได้บ้านนี่ เอามันขึ้น เอาตัวเดียวนั่นแหละ แค่นี้ ขึ้นมา พี่น้องก็เอาขึ้นมาครับผม ตัวใหญ่คือกันนะครับ ตัวใหญ่คือกันครับผม หัว มามามาไปเบิ้งไปเบิ้ง ไปเบิ้งไปเบิ้งครับผม ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งใส่ก่อน ใช่ล่ะ นู่นไปเลยจี โอ้ย ใช่ล่ะ อ๋อมันตายคือไงท้อง ฮะ ตายแล้วบอกคือไงท้อง โอ้ย ใจสัวแท้ โอ้ยตายอย่างว่าใจสัวแท้ บ่ว่ามันตายครับผมพี่น้องเอ้ย ไงอีกแล้วครับผมนี่ นี่ ไงอีกแล้วบักไงอีกแล้ว อุ้ย เบิ่งเอาครับ นี่ สองมันครับผม เอาสอง ตัวยังไงนะสองตัวน้อยสอง เออ เอา ว่ามันเสียวอีกบ่เอาครับพอแล้วเอาไว้ กินน้อยๆกินโดนๆครับผม อยากกินเฮากับมาลากมาวานกินทั้งสิ้นแหละครับ อันนี้ เพิ่งได้มาเฮ็ดกินลากกินมื้อนี้นะครับบ่อนี่ เดี๋ยวไปโซ่สดผลงานอยู่ห่ม หมานครับหมาน เออ แม่คำปั่นบ่มีผิดหวังเลยครับผม หมานตลอดเลยครับ เดี๋ยว โซ่โซ่ โซ่ให้พี่น้องเบิ่งครับผม มันตัวใหญ่ครับ เห็นไหมครับผม ใหญ่เลยครับ พี่น้องที่ว่ามันตัวน้อยบ่มันน้อยได้ครับผม เดี๋ยวเกี่ยวมาเทียบ ครับ ต้องเทียบใส่ขวดครับผม นี่นี่ขวด ขวดนี้ขวดใหญ่ๆนี่ครับผม อันนั้นขวดน้อยครับ มา ห่วยโอ้ตัวนี้หักคอม้อนี่โอ้ตัวที่สองนี่ไงครับผม ตัวหักคอคือตัวน้อยแต่น้อบาดนี้เนาะ นี่พี่น้องครับ มึงเอาครับผมไง พี่น้องไง เออ สองตัวครับมันหมานพี่น้อง เออเอา โอ้โอ้โอ้พี่น้องครับผมติดตามครับผม ได้ตลอดตลอดครับตอนในห้วยราชครับผม เออได้แล้วครับเขาครับผมพี่น้องติดตามครับผม ตอนในห้วยราชครับพ่อใหญ่คำปั่น มาหาอยู่หากินครับ เออง่ายๆเลยครับมีบัวกินอยู่บัว เอากลับบ้านแล้วครับผม กลับบ้านแล้วครับผมสวัสดีครับพี่น้องโอ้ข้าเจ้ามาได้ใส่กันเลี้ยงควายบ่ผม แต่เราพ่อใหญ่คำปั่นนี่มาเด้อมาเด้อ <laughs> กลับบ้านก่อนเด้อ <laughs> เอออะไรครับเขาแล้วครับผม